Dance Step นะครับ ที่ครูฟังพัตเตอร์เล่นพัตเตอร์จะลืมทำโน้ต staccato กับ legato นะครับ ซึ่งครูหมายถึงว่ามันจะมีจุดที่มือขวากับมือซ้ายครับเป็นไม่เหมือนกัน มือขวา staccato แต่มือซ้าย legato แล้วก็มีจุดที่มือขวาเป็น legato แต่มือซ้ายเป็น staccato ก็มีนะครับ มันจะมี 4 จุดด้วยกันที่เราจะต้องซ้อมแล้วเพิ่มลงไปให้ละเอียดขึ้นนะครับ คือจุดที่ 1 จะอยู่ที่ห้องที่ 1 นะครับ โน้ตคู่สุดท้าย มือขวาต้องเป็น staccato แต่มือซ้ายเล่นยาวนะครับ มือซ้าย E flat มือขวาตัวโด แบบนี้นะครับครูขอเล่นเกินมาเท่านี้นะ เช็คอีกรอบนะครับ จุดที่ 2 จะอยู่ที่ห้องที่ 3 โน้ตคู่สุดท้ายเช่นเดียวกัน โน้ตลาแฟตกับฟาและมือซ้ายเล่นตัวซอนด้วยนิ้ว 4 เหมือนกันครับ คือขวาเป็น staccato และซ้ายเป็น legato นะครับ ต้องระวังนะครับ อย่าเผลอไป staccato ทั้งคู่นะครับ เวลาซ้อม ลองซ้อมเข้ามาที่ห้องที่ 3 นะครับ ขึ้นต้นด้วยนิ้วซอนนิ้ว 1 นะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็คู่ถัดไปคือโน้ตห้องที่ 4 คู่นี้จะเป็นมือขวายาวแต่มือซ้ายสั้น ตรงนี้นะ นะครับ3 จุดแล้วนะครับ จุดสุดท้ายนะครับคือห้องที่ 5 นะครับ คู่สุดท้ายเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นมือขวาสั้นและมือซ้ายยาว ตรงนี้นะครับ และตอนจบนะครับอย่าเผลอเล่นโดตัวสุดท้ายเป็น staccato นะครับ อย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีจุด staccato ให้มันเราก็ต้องลากเนื้อเสียงโดตัวสุดท้ายให้ยาวขึ้นนิดนึงนะครับทบทวนมาตั้งแต่ห้องที่ 1นะครับ มันละเอียดหน่อยนะ ผ่านจุดที่ 1 ไป จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4